าเว้สซึ่งในจังหวัดนี้เ,เราจะเน้นไปที่พื้นที่อำเภอคลองใหญ่แล้วก็เกาะูนนะคะคลองใหญ่แลกาะูโดยที่ในพื้นที่จะมีจำนวนแรงงานอยู่ประมาณ1 0 0 0 0นคนแล้วก็มีเด็กอยู่ประมาณหนึ่คนค่ะ So the the words t h uh, a e 10,000และ1,000เด็กสิ่งที่เราวิเคราะเกี่ยวกับพื้นที่ออกมานะคะก็คือว่าหพื้นที่เน่ยมีชุมชนแรงงานแล้วก็มีเด็กทำงานที่แผ่ปาแล้วก็ท่าเรือเป็นจำนวนมาก Oh we yeah, have discussed and we f o u n out there that there's a lot of workers working t h r e and also big children and children are working there as well ในพื้นที่มีท่าเรือแล้วก็มีห้องเย็นนะคะ food process p food process มันต่อมาก็คือว่าเรามีการทงานมีความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานระดับองค quality พื้นที่เนี่ยจะมีความเหมาะสมที่จะทำงานแบบองค์รวม มีการเรามีการทำงานแบบคู่ขนานกับประเทศกัมพูชาจังหวัดตรังเป็นศูนย์กลางในการที่ดูแลแรงงานข้ามชาติของภาคตะวันออก ในพื้นที่จังหวัดกาดเด็กสามารถเข้าเรียนได้ในทั้งใน,ใ,นในทั้งสองประเทศนะคะคือสามารถข้าไปเรียนที่ฝั่งคเคมเดได้แล้วก็ข้ามมาเรียนที่ฝังไทยได้ในพื้นที่มีสถานบริการที่มีมีเด็กไปขายบริการเพื่อที่จะเตรียมเข้าไปในพื้นที่ของในพืนที่มีสถานบริการที่มีเด็กไปขายบริการเพื่อที่จะเตรียมเข้าไปในพื้นที่ของขา have been trained so eventually they can e o r n to พ a ท y a to work in services. s e ็กซ์เซ็กซ What do you โ r ว s ริ r o t ร์ i ัทยาคื a t ชว์ร s สฟอร์แล้วก็รายงานส่วนใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดตราดมาจากเมืองไบเด็งในไเด็งคำสมไบเด็ในตราดมีศูนย์โอ c c ที่รับเคสในพื้นที่อังเภอคลองใหญ่ ใช่ค่ะ O S C C to w a t s o p uh, s e r v in c e i ทอ n g หญ่ district โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดตรังมีการให้บริการด้านสุขภาพแก่แรงงานในในรูปแบบแพ็กเกจ and also t h e r hospital that to provide a kind of, so, of package service medical service in the form of package รายงานที่ทํางานในพื้นที่จังหวัดกรานะคะมีมีอยู่สองปแบบก็คือมาทํางานตามฤดูกาลแล้วก็อยู่ในระยะยาวเอออยู่อยู่แบบยาวๆนะคะซึ่งกลุ่มที่อยู่อยู่ทํางานในระยะยาวจะเป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่ที่สะพานปลาในแล้วก็ทําทงานคัดแยกปลา so you have t o two types of them seasonal workers and and long term workers and the long term one may b e live around the rest. ในการทํางานเนี่ยค่ะแรงงานส่วนใหญ่นะผู้หญิงจะทํางานอยู่บนฝั่งแล้วก็ผู้ชายเนี่ยจะลงไปทํางานบนเรือเพราะฉะนั้น,น,น,นเนี่ยในอํานาจในการดูแลแล้วก็ตัดสินใจให้เด็กเรียนหรือได้รับการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นอํานาจ ส่วนครูในโรงเรียนนะคะมีการทํางานในเชิงรุกกับชุมชนในการที่จะให้เด็กเนี่ยได้รับการศึกษาก็คือพยายามจะชักชวนให้เด็กเนี่ยได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนเนาะแต่ว่าปัญหาในจะติดอยู่ที่ทัศนคติของพ่อแม่ต่อการศึกษาค่ะคือจะไม่ได้อยากให้ลูกไปโรงเรียนเนาะอาจจะมองว่าไม่มีประโยชน์อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งทั้งๆที่โรงเรียนเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับชุมชนอยู่ใกล้กับชุมชนพ่อแม่ก็รู้ว่าการที่จะให้ลูกได้เข้าเรียนเนี่ยต้องทำยังไงแต่ว่าก็จะยังมีทัศนคติว่าไม่ให้ลูกไปโรงเรียน ก็สู่ริม even if in that community schools are there but the parents or especially mothers feel happy attitude why going to school so many you know they d o p t really really p o e s e n t their children แล้วก็ครูเนี่ยในโรงเรียนในพื้นที่นะคะก็จะมีทัศนคติเชิงบวกในการทัศนคติเชิงบวกในการที่จะส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กๆที่เป็นแรงงานข้าชาติ they have a positive attitude they like to promote education among my students แล้วก็ในส่วนของรายงานในส่วนของท้องถิ่นนะคะก็จะมีนายกเทศมนตรีที่เป็นผู้หญิงไงที่เขาจะให้ความสําคัญกับการทํางานในประเด็นการศึกษากับเด็ก they have local municipality and the, the president of the municipality of หลอดแม่หลอดแม่พู้ผู้แดดผู้แดดเอาบุญชีที่เรียื่องนี้ชีวิตนี้ดูสิแล้วก็ในส่วนของพ ok ื้นที่ระยองนะคะเราสามารถจะทำงานได้ในส่วนของงาน UBR แล้วก็งานการศึกษาค่ะ That is for Tha Tha for Rayong We can work on UBR and Education รายง,งานจากการคาดประมาณจะมีรายง,งานอยู่ประมาณ3,000คนนะคะแล้วก็จะมีเด็กอยู่ประมาณ2,000คน ately, have about 30, แต่ว่าในพื้นที่ของระย,ยองเนี่ยจากการพูดคุยกันเนี่ยการทำงานกับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะทำได้ยากกว่าที่ตราด u t according to our discussion it's more difficult to work with the government in Rayong than in t r a ด ล้วก็จะมีปัญหาในด้านทัศนคติในการรับเด็กเข้าเรียนของโรงเรียนค่ะคือคนพนวยงานเป็นผู้นวยการเนาะเขาจะมีทัศนคติว่าไม่ไม่อยากที่จะรับเด็กสังชาติหรือว่าแรงงานข้ามชาติเนี่ยเขา้าเข้ามาเรียนในโรงเรียนเนี่ยคือแต่บางโรงเรียนนก็คือสามารถให้เรียนร่วมได้แต่ว่าเขาจะไม่ได้เอาข้อมูลเด็กเข้าไปในระบบแล้วก็พอเด็กจบเนี่ยก็จะไม่ได้เอกสารรับรองการศึกษาต o education is different because the p r i n c i p l s t h have attitude towards the s o i r y migrant children well she might accept or they might accept children to attend the class but not the teaching for them a the consideration of each p a r t i c u l a r l แล้วก็เด็กที่อยู่แรงงานครับถ้าที่อยู่ในพื้นที่ระยองก็จะมาจากรายเรีนแต่เราก็มา เด็กที่มาเนี่ยก็จะถูกให้ไปทำงานในเรือค่ะในจ้างเนี่ยจะมีทัศนคกติแล้วก็มีความต้องการที่จะใช้แรงงานเด็กมากกว่าที่จังหวัดกลางเอนจอยสติปเปอร์จูยูสใช่เลยเนจ้างจะมีการให้บริการ มีจาดรถนับส่งให้เด็กไปโรงเรียนนะคะเพื่อที่ว่าจะให้รายงานเนี่ยอยู่กับเขานานเมืนแบบบริการให้ลูกไปโรงเรียนได้มีรถนับส่ง o ส่ใชส่วนในเรื่องของตลาดแรงงานในพื้นที่ระยองก็จะมีความต้องการในเรื่องแรงงานเนี่ยค่อนข้างสูงส่วนดรนืระยอง ส่วนในงานของแทนประเทศไทยนะคะเรามีงานโครงการในพื้นที่ระยองก็จะมีเรื่องของการส่งเสริมอาชีพหรือว่า you vocational ครัโครงการมีแบบแผนสดแผนไทยแลนดมีแบบยืด vocational training ในระยองแล้วก็มีโครงการ student band ในในโรงเรียนแบบ แต่ว่าในพื้นที่ระยองเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีหน่วยจะจะไม่มีหน่วยงานที่ทํางานในประเด็นเรื่องของเด็กทําในเรื่องแรงงานหรือประเด็นแรงงานทาาน่างาน <The> <laughs> ส่วนในในประเด็นของ potential stakeholder นะคะเรามีหน่วยงานที่เราจะทำงานด้วยกันในที่นี้นะคะ our potential stakeholders are มีหน่วยงานรัฐแล้วก็เทศบาล all state agencies and ministries มีโรงเรียนแล้วก็ครูนในโรงเรียน school and teachers ภาคธุรกิจ business uh, business sector โรงพยาบาล a ็มีศูนย์ OSCC คือผู้ใหญ่ตาคณะกรรมการผมกคุ้นคลองเด็กระดับจังหวัดแล้วก็พมจ Children Protection Committee at Provincial level แล้วก็พมจพัฒนา m i n i t r y of e i e m e t r y of Human Development and Social โซ c i a l Development ที่มันเชื่อม l i t y a t t h e p r o v i n c i a l level แล้วก็มีเครือข่ายในประเทศจัมบูชาก็จะมีแคนเบรี i แอร์ครับแคแแล้วก็จะมีตอมอ Imm and immigration Imm and immigration be s i n e m m i g r a t i o n and b u s i n e s e n t e r only แล้วในตอ โครงการจัดหางานและจัดหางานจังหวัดผู้วิ่งเชื่อเอ่อ m ิตพอยแมนออฟฟิศประกันสังคม Social Security Active Financial Level. แล้วก็ศาสาร์การศึกจังหวัด And Public Health Care Services a t t i v e งานในจังหวัดในส่วนต่อมาคือเป็นเรื่องของกลุ่มเป้าหมายที่เราจะทำงานด้วยนะคะตัวเอ่อกลุ่มแรกก็คือเป็นคนในชุมชน ในสคือเด็กอายุ0ถึง25ปีซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสามก็คือมีเด็กที่แรกคือ from birth to 25 years old ค่ะซึ่งเราจะจำแนกออกเป็นสามก็คือจะมีเด็กเกิดใหม่เด็กแรกเกิดนะคะแล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า5ปีแล้วก็เด็กที่อายุมากกว่า5ปีที่ไม่มีเอกสารเเเอ่่่ด้กกุมสานยูรทแว Yes, so, และก็จะมีกลุ่มของผู้ปกครองที่เป็นรายงานข้ามชาติที่อยู่ในธุรกิจการของเราผู้ปกครองของเด็กค่ะไมเคิลแทลเลนต์ไมเคิลแทลเลนต์อินฟิชชั่นเซอร์อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่เราพูดคุยกันในฝั่งของ so. very silent <laughs> so I have one question because actually you you mentioned about Tra and you mentioned about the origin province that you said that most of them from private but how about Rayong what's the origin province in Cambodia that they like to go to also.

I think I, I was one of the network okay. of it. and they have told me that in Rayong is the first priority province in Cambodia is Prey the mm -hmm. second one is Batan Bong, the okay. third one is Phuket, okay. and uh, the one that links to that province is Prey is the dominant province. Okay. So it seems like Prey is a priority for Thailand. But I don't know what your group come up with. <laughs> I I just want to. Uh, <laughs> Um, the group has decided uh, to propose that Rayong would be definitely a comprehensive intervention because it has all the elements that can also go to the corporate and focus on children. And if there is possibilities, would like to propose a second problem, which is, oh, sorry, the first one was sorry. The second one, they would like to Keep as a testing by entering the education element because this is a very hardcore area. It can be very dangerous and difficult, and to create a good model may be too challenge. And so, by entering working with the education, uh, try to improve the mechanism that already there would be most beneficial to try out and see if it's going okay. Maybe the second phase we can then replicate from the uh, province model. So that was an idea. <coughs> The number given is only for fishing, or fishing fishing industry. Yeah. Budget. The workers the, that they work in the fishing industry. The children that work in the fishing industry. There's no available register number. But this is what they they estimate. let say estimate based on board. So number of votes. So based on number of boards. Okay. So any more questions Relating to target group or other things? I heard nothing on broke. Uh, my questions are, one, how do they separate this out from what they're already doing? Their area for targets, huh? Um, they already clearly work in this sector, right? How is this differenti differentiated from what they already do? It's just a consideration, I don't need an answer. And are they going to, we talked about working with brokers as well. And I didn't see anything around working with brokers or trying to attempt to, or I didn't see anything working with ship captains. Nor did I see anything working with uh, anything other than our traditional children youth communities. Okay, it's good. Thank you. means it's the middleman process, brokers process, or even chief captain or board captain. So all have been covered. And under this process, it's a kind of package, package approach. I just want to add also that exercise was not very meant to be uh, discussing the details active. No, but we are talking target groups, though, of yeah, people we're going to work with, right? Ah, okay. So you talk about the target as a broker. We have we haven't gone to that point, but I hope that maybe when we do another exercise, things will come a bit more clear. Yeah. But I think I'll be in their, in their minds, but uh, we have not yet. It, but... Okay, it's good because actually now I just write down because actually if we not think or uh, like uh, we not yet have that kind of like a we can look at this and when we think about the intervention we can be back if we agree to work with broker or not if we work with them we need to have intervention with them, and the them. yeah employer. Employer. employer company is the biggest add on here additional target group but not yet we need to decide after okay so now what uh, i try to to make it here related to flow of migration and the tidal groups from thailand towns itra rayo and here the province that come from Cambodia. private panabong panthi rue chey why why but i heard about a bungkach mo so yeah i just thought to come check out a bungkach at when when i i i, I if you be the read the document that russia the table for the bungkach ja so ning province that uh, to reach the ministry samasakana tra o ha yo But for kombucha, it's too. Yeah, that's why it is sometimes it's, uh, related to spelling, I can say. Kombucha. Because kombucha, uh, part of Thailand, they write down like a J-A-N. Yeah. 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 yeah, yeah, it's something like that. But the exact is C-A-M. yeah. So that's why maybe a wrong spelling or something. Yeah. <laughs> we, we We should be based on the, uh, yeah, yeah, yeah. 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 the sound from the top, uh, people, yeah. that's why now I try to, to make sure that it, it uh, just fit here. But now uh, the company can be about the potential province that it would like to work. And then let's see together, is aligned with that or not? Okay, so now we oh, begin.